พระเจ้าช่วย Minecraft อัปเดตใหม่ช่างน่ากลัว เสียงเพลงนี้มันช่างน่ากลัวเสียงจริง ผมได้ข่าวว่ามันมีอัปเดตใหม่ขึ้นมา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เฮ้ย เรือติดกล่อง กล่องติดเรือ ผมจำได้มันมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับไม้ไผ่อะไรสักอย่าง เออ บล็อกไม้ไผ่ผมจำได้ มันมีอัปเดตบล็อกไม้ไผ่ขึ้นมา เราจะมารอดูว่ามันทำได้หรือเปล่า ได้โปรด โอ้ โอ้ เต่า เต่า พระเจ้าช่วยดูเต่านี่สิ ช่างน่ารักเสียจริงๆ โอ้ อย่างนี้ผมต้องให้มันไปที่ชอบที่ชอบนะ ผมยังไม่อยากให้มันนอนกลางดินกินกลางทรายแบบนี้ ผมจะส่งมันไปที่ชอบที่ชอบ เอาแล้วเจ้าเต่า ลาก่อน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มีเป้าหมายที่จะหาเพชรนะฮะ ผมจะมาทดสอบการฝีมือของผมหาเพชรให้ดูนะฮะ โดยการผมจะขุดเจาะลงไปนะฮะ แต่ผมจะเจาะลงไปข้างล่างเลย ตั้งแต่เริ่มที่ เอิ่ม เพราะมันแปลกๆนะ ใช้มือดีกว่า มือมันรวดเร็วกว่าเยอะ เออ ใช้นี่ดีกว่าโอ้ ผมเจอเพชรแล้ว โอ้โห ดูนี่สิครับ ตอนนี้ผมเป็นคนที่รวยที่สุดใน Minecraft แล้วนะฮะ แต่ว่าผมอยากเป็นคนจนฮะ หมายถึงในเกมนะ ไม่ใช่ในชีวิตจริง นี่นะฮะ เห็นนี่ไหม ผมว่าผมขุดขึ้นมาดีกว่า มืดแล้วเหรอวะเนี่ย อื้อหือ ได้ดอกไม้สีเหลืองมาด้วย โห โคตรตึง เอาละครับ ตอนนี้ เราจะมาทำการวางแท่นบูชา Herobrine กันนะฮะการบูชา Herobrine ต้องแลกด้วยชีวิตของวิลเลเจอร์บริสุทธิ์หนึ่งคน เอาล่ะ ตายซะ ผมจะสร้างสิ่งที่มีจริงและน่ากลัวกว่า Herobrine ในเกมนะ ผมจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา แน่นอนมันอาจจะเป็นม็อบในเกมธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าคุณรู้จักมันดีพอแล้วก็